ก็เรามาครับขบวนรถธรรมดาที่211กรุงเทพหัวลำโพงสะพานหินเข้าออกในชานชาลาที่1สถานีนครสวรรค์ครับ ได้หัว อะไรเอ่ย
เบาครับเบา
GA หมายเลข4556ก็ออกจากสถานีนครสวรรค์ที่1สถานี ปากน้ำโพ บุญวิเทศ ภารกิจ ทองปรากฏชุมแสงวังกาด ฝั่งอำนาจ หอไก่ของโคถึงไปทางสะพานหินครับเราจอดแค่10สถานีครับ ออกเลย GA ครับขบวนหมายเลข4556ครับ โอ้ สถานีนครสวรรค์ใหม่ครับตรงอาคารชานชาลาสุข ทีลิกที่ใจไว้ สะพานร้อน